อัญชลี วันทา อภิวาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเสียน พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดส่งเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาพิสมัยพ้นภัยเทิน น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระ รัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิต ตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระราชวัชรธรรมภานี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัศสีท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตกะโคสิกา นางพยอมบัวคืน เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่15พระสุตตันตปิฎกเล่มที่7ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกายสักขาทวรรค อรุณวตีสูตรว่าด้วยเรื่องเมืองอรุณวดี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ เขตกรุงสาวิถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาพระนามว่าอรุณ ราชธานีของพระเจ้าอรุณชื่อว่า อรุณวดี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีทรงเข้าไปอาศัยอรุณวดีราชธานีประทับอยู่อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีได้มีคู่พระสาวกพระนามว่าอภิภูและสัมภวะเป็นคู่พระสาวกชั้นดีเลิศ ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี รับสั่งเรียกอภิภูภิกษุมาตรัสว่าพราหมณ์มาเถิด เราจะเข้าไปพรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่งช่วงเวลาจนกว่าจะถึงเวลาฉันภัตตาหาร ภิกษุทั้งหลายอภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้วลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี อภิภูภิกษุได้หายตัวจากอรุณวดีราชธานีไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเสมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกคูแขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี รับสั่งอภิภูภิกษุมาตรัสว่าพราหมณ์ธรรมมีกถาจงปรากฏชัดแก่พรหมพรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายเถิด อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้วได้ชี้แจงให้พรหมพรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายเห็นชัดชวนใจอยากให้เอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาหารแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าในกาลนั้นพรหมพรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลาย ยกโทษติเตียนโพลธนาว่าท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่หน้าเพราะเหตุไร พระสาวกจึงแสดงธรรม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสิกขี ตรัสกับอภิภูภิกษุว่า ดูก่อนพราหมณ์ พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะเหล่านั้นพากันติเตียนท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้า เพราะเหตุไรพระสาวกจึงแสดงธรรม พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นเธอจงให้พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายสลดใจให้ยิ่งขึ้นไปกว่า อภิภูภิกษุทูลรับสนอง พระดำรัสแล้วปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง ไม่ปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง ปรากฏกายท่อนล่าง ไม่ปรากฏกายท่อนล่างแสดงธรรมบ้าง ปรากฏกายท่อนบนไม่ปรากฏกายท่อนล่างแสดงธรรมบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าในกาลนั้น พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายได้มีจิตอัศจรรย์เกิดขึ้นว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ท่านผู้เจริญทั้งหลายความที่สัมมณะเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ครั้งนั้น อภิภูภิกษุได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมทราบข้าพระองค์เป็นผู้กล่าววาจาเห็นปานนี้ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้มีอายุยืนทั้งหลาย เราอยู่ที่พรหมโลกสามารถยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีตรัสว่า พราหมณ์เป็นการของเธอพราหมณ์เป็นการของเธอที่เธอยืนอยู่ที่พรหมโลกพึงยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้วยืนอยู่ในพรหมโลกได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ท่านทั้งหลาย ปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อ ฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิด จักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสิกขี และอภิภูภิกษุยังพรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลาย ให้สลดใจแล้ว ได้หายตัวจากพรหมโลกไปปรากฏในอรุณวดีราชธานี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสิกขี รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลก กล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ เธอทั้งหลายได้ยินหรือไม่ ภิกษุทั้งหลาย กราบทูล เมื่ออภิภูภิกษุอยู่ในพรหมโลก กล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินแล้ว พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าสิกขี ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่ออภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลก กล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ เธอทั้งหลายได้ยินว่าอย่างไร ภิกษุทั้งหลายทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลก กล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อ ฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เมื่ออภิภูภิกษุยืนกล่าว คาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินแล้วอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ตรัสว่าดีละดีละ ภิกษุทั้งหลายดีนักภิกษุทั้งหลายเมื่ออภิภูภิกษุยืนกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลกเธอทั้งหลายได้ยินแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดภัยเจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ